อ่าเข้ามาแล้วนะ Bike Nice shop นะครับผมเข้ามาแล้วนะใครหาอยู่ใครทักผมมาอยู่ต้องรีบจองคันนี้เลยนะครับคันนี้นี่ต้องบอกว่าแจ่มแมวมากนะครับแจ่มแมวมากนะฮะ เดิมทั้งคันนะครับเดิมทั้งคันนะจริงๆเนี่ยคันนี้เนี่ยผมไปซื้อมาเนี่ยนะครับเจ้าของเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ออกจากศูนย์มาเนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยนะมาถึง Bike Nice shop เปลี่ยนอะไรบ้างเรามาดูนะ Bike Nice shop เปลี่ยนอะไรให้ ยางใหม่นะครับผม ยางใหม่หน้าหลังนะครับผมยางใหม่หน้าหลังเป็นไง เออโอ้โหโคตรมืดเลย เปลี่ยนยางใหม่ให้หน้าหลังยางใหม่เลยนะ สามพันนะประมาณนะเปลี่ยนยางใหม่หน้าหลังให้ นะครับผมอ่ะมีอะไรอีกผ้าบงผ้าเบรก นะครับผมจานเบรกใส่กิ้งนะผ้าเบรก Bike Nice shop เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะ มีอะไรอีกอะนะ ล้างให้ใหม่เอี่ยมนะครับผมโอ้โหแค่ยางก็คุ้มแล้ว สามพัน แล้วอะนะฮะเกือบ สามพัน แล้วอะนะครับผมรวมใส่ก็ สามพัน อะนะครับ ยางใหม่หน้าหลังคุ้มไหม คุ้มนะครับ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice shop ด้วยนะมาเจออีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะรถใช้งาน ถูก ถูกนะ ออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันห้าร้อย สามปีอ่ะถูกไหม <laughs> เงินสด ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ หกหมื่นห้าพัน บาทออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อน สองพันห้าร้อย กว่าๆสามปีโคตรถูก รถใช้งานได้สามร้อยซีซีแล้วคันนี้เนี่ย เป็นอะไรเป็น Honda CB สามร้อย เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด แข้งทองสวยเดิมทั้งคัน เดิมทั้งคันไว้ใช้งานโคตรคุ้ม เรามาดูรอบคันกันมา เดิมทั้งคันกระจกเดิมอะไรเดิมนะไฟนงไฟหน้าเดิมนะรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักอะไรทั้งสิ้นนะยางใหม่สองเส้นเปลี่ยนให้ใหม่บางคนหน้าสวยๆนะจานบงจานเบรกผ้าเบรกไม่ต้องห่วงเต็มนะครับผมชุดสีสวยๆ นะชุดสีสวยๆกันเลยนะครับชุดสีแบบสวยๆกิ้งๆเครื่องใส่กิ้งนะเครื่องใสๆกันเลยทีเดียวนะท่อเดิมจากโรงงานใสๆนะครับผมชุดสีหลังก็สวยๆเบาะสวยๆนะ เบาะสวยๆเลยนะครับเบาะสวยๆอ่ะจานบงจานเบรกหลังเต็มนะผ้าบงผ้าเบรกไม่ต้องห่วงไม่ได้ช็อป service ให้หมดแล้วนะครับผมเจ้าของเดิมไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยครับจอดแล้วก็ใช้เลยนะใช้ได้ประมาณ สองหมื่น โลเท่านั้นนะครับผมท้ายเดิมจากโรงงานไฟเลี้ยวเดิมจากโรงงานเล่มพรบภาษีครบนะครับผมรถมือเดียวนะ โซ่ อ่ะโซ่เนี่ยมาเนี่ยเจ้าของเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยสนิมกินตายหมดแล้ว Bike Nice shop ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะ คุ้มแล้วนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยโซ่ เปลี่ยนให้ใหม่ใช้ยาวๆครั้งนี้เป็นไง เครื่องสวยๆแจ่มๆนะครับเครื่องสวยๆใสๆชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆใสๆนะสีแดงนี่สวยจริงนะมาดูในกล้องมันสวยอ่ะแต่ว่าอืมตัวจริงนั่นสวยอ่ะนะครับผม แดดมันจ้ามากนะ อ่ะ สวยๆนะบางคนบางคนนะมีรอยมีรอยมีรอยมีตำหนินิดนึงนี่นี่ไม่รู้เห็นมั้ย ขูดกับฝาบ้านนะผมสันนิษฐานว่าเป็นอย่างนั้นนะ น่าจะขัดออกได้นะครับรอยประมาณนี้นิดเดียว ซีเรียสผ่านไปก่อนนะซีเรียสผ่านไปก่อน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามร้อยซีซี คุ้มกับ Honda ก็ไม่มีแล้วใช้โอ้โหยาวๆเลยนะ มา อ่ะถังนงถังน้ำมันก็สวยๆนะครับผมมาพร้อมกับกุญแจสองดอก book service ครบเป็นไง กุญแจสองดอก book service ครบเดิมทั้งคันกระจกเดิมอะไรเดิมแฮนด์เดิม เลขไมล์ไม่เยอะผมว่าน้อยอ่ะสองหมื่นนะ Honda ซี บี สามร้อย เอฟ สองหมื่นอ่ะหายากนะครับหายากแต่ไปในช็อปแข็งทองปีสิบเจ็ดจัดไปสตาร์ทมา เครื่อง Honda สามร้อยเนี่ยตระกูลสามร้อยเนี่ย ไม่ต้องห่วงอะ ใช้เป็นแสนโลนะครับ <laughs> service ตามระยะปกตินะครับผม service ของเหลวปกติเป็นแสนโลนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผม สวยนะสวยนะครับสวยๆเลยแค่หาอยู่นะเข้าแล้วนะหายากมากด้วยนะครับผมไม่ได้ช็อปก็หามาเพื่อลูกค้าที่น่ารักนะ ระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเครื่องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันโดย Bike Nice shop นะคัดรถโดย Bike Nice shop ซื้อรถจาก Bike Nice shop ไม่ต้องเห็นรถตัวจริงก็ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้พอใจจบเลยนะครับผมส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านนะ กรุงเทพปริมณฑลส่งรถฟรีได้เลยนะครับต่างจังหวัดคิดแค่ค่าขนส่งนิดหน่อยนะครับช่วย Bike Nice shop ก็ช่วยลูกค้าออกด้วยนะครับผมโอเค นะใครสนใจคันนี้นะครับโทรมาได้เลยนะศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งหรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับผมยินดีให้บริการ Bike Nice shop ดู ซื้อรถโดยไม่ต้องเห็นรถตัวจริงนะ Bike Nice shop ทำมานานมากแล้วนะครับสิบคันเนี่ย ลูกค้ามาดูรถประมาณแปดเอ่อสองคัน <laughs> ลูกค้ามาดูรถประมาณสองคันนะครับผมผมมีหน้าร้าน <laughs> ผมมีหน้าร้านมาดูรถที่ร้านผมได้นะครับยินดีให้บริการนะครับผมโอเคคันนี้ก็จะเป็น Honda ซี บี สามร้อย เอฟ แข้งทองปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมพร้อมใช้งานสุดๆสภาพเดิมทั้งคัน ออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันห้าร้อย กว่าๆสามปีจบเลยนะครับผมหรือ จะเงินสดก็ได้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมจัดไฟแนนซ์ หกหมื่นห้าพัน บาทสนใจหารุ่นนี้อยู่ลองมาดูรับรองว่าแจ่มแมวไม่ผิดหวังแน่นอนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ